เหมือนเป็นสวนสนุกทำไมเหมือนอะไรวะเมื่อกี้มันคือมัน
นอนเอาไม่
เลเซอร์นี่มัน เสียงน้ำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ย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 
ยังตัวอะไรวะ
โอ้ย วนมาวนมาวนมา หายแล้ววะ หายไปแล้วอ่ะ
อ๋อแล้วก็ไปทำงานก็ดี
เออ
เรามีน้ำกระชั่วไปแล้วเมื่อกี้
พี่เดี๋ยวหาย
เรามีน้ำแดกไปอืม
ทางนี้เนี่ยที่มันลากมา ทางหาพี่เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเสียงเสียงมีน้ำเสียงมีน้ำ
แค่พี่เดี๋ยวอยู่ในนั้นแน่เลยมีแสงอยู่น่าจะเป็นศพแล้วล่ะ หลอนเสียง
มีถ่ายเลย
ศพแล้วหรือเปล่า เป็นศพแล้วเลย
วิ่งวิ่งไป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 
ไปก็ ทางกลับก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะเนี่ย บรรยากาศโคตรเงียบ
อืม
ขากลับโคตรเงียบ ไปไปทางกลับทั้งบน
ของนอนไม่เลย
อะไรคือหนอน
มันก็ดูสันหลังมันมานอน
อ๋อ อยากกระดาบ
นี่ถือเป็นไม้ถือเป็นไม้
สรุปปลอดภัย